วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพื้นฐานเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ซึ่งมันมีความจำเป็นใน ในการที่เราจะต้องไปเรียนรู้เรื่องภาพตัดกรวยนะครับ พวกวงกลมไฮเปอร์โบลาพาราโบลา วงรีนะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องมีพื้นฐานเรื่อง เรขาคณิตวิเคราะห์กันไปก่อนนะครับ มาดูพื้นฐานตัวแรกที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดสองจุดนะครับเริ่มต้นที่จุดสองจุดนี้นะครับ อาจจะเป็นจุด A นะครับ ก็คือ x หนึ่ง กับ y หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตั้งออกมาเลยแล้วกันว่าให้เป็น ลบหนึ่ง แล้วก็หนึ่งนะครับ แล้วก็จุด B จุดนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น x สองนะครับ แล้วก็ y สอง เดี๋ยวผมให้มันกำหนดค่าไปเลยเป็น สามกับสี่แล้วกันนะครับ คือพอเราเห็นจุดสองจุดเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับจุดสองจุดนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือการหาระยะห่างระหว่างจุด A กับจุด B ให้เจอนะครับ ว่ามันห่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกสุดเราต้องหาคือเรื่องของระยะห่างให้เป็นตัว D นะครับ ระยะตรงนี้นะ ระยะตรงนี้ จากนี้ก็ระยะห่าง A กับ B จากนั้นนะครับ นอกจากหาระยะห่างได้แล้ว อีกตัวหนึ่งที่มันมีความจำเป็นสำหรับเราจะต้องรู้ให้ได้คือเรื่องของความชันนะครับ เราต้อง สามารถหาความชันของ จุด A กับจุด B ออกมาให้ได้ครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ นอกจากหาความชันแล้วเราต้องสามารถสร้างสมการนะครับ เส้นตรงนะครับจาก A ไป B ได้นะครับ สมการจะสร้างกันยังไงเราก็มาดูกันนะครับ มาเริ่มต้นที่การหาความชันนะครับ อันดับแรกนี้การโทษทีครับเริ่มต้นที่ระยะห่างระหว่างจุด A กับ B นะครับ เราก็จะอาศัยความรู้เรื่องพีทาโกรัสนะครับเราลองลากขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ ลากมาลักษณะนี้ นะครับตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่เราได้ตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะครับ จุดจุดนี้ถ้าถ้าเรามาเขียนเป็นพิกัดมันก็น่าจะเป็น อ่าน่าจะเป็นอันนี้อะไรไม่เปลี่ยน x ไม่เปลี่ยนเนาะ อ่า x สองกับ y อ่าน่าจะเป็น y หนึ่งนะครับน่าน่าจะเป็นจุดจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับเราก็จะใช้เรื่องของพีทาโกรัสก็คือตัวนี้เรียกว่า delta y delta y ก็คือการเอา y สองนะครับลบด้วย y หนึ่งส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ ล่างตรงนี้แล้วกันเรียกว่า delta x นะครับ ก็จะกลายเป็น x สองลบด้วย x หนึ่งนะครับ จากความรู้เรื่องพีทาโกรัสนะครับคร่าวๆทำให้เราพอจะเดาได้ว่าคำตอบของระยะห่างก็คือใช้ delta x นะครับทั้งหมดยกกำลังสองนะครับบวกเข้ากับ delta y ยกกำลังสองถ้ามาดูข้อมูลจุดที่เรากำหนดให้นะครับ เราก็จะมาดูกัน มันก็จะกลายเป็น delta delta x นะ y โทษทีนะครับเป็น x สองนะครับลบ x หนึ่งยกกำลังสองแล้วก็บวกเข้ากับ y สองนะครับลบ y หนึ่งแล้วก็กำลังสองนะครับเราก็แทนค่า ลงไปใน สมการนะครับ x สอง ในที่นี้ก็คือสามนะครับสามลบกับลบหนึ่งนะครับกำลังสองแล้วก็บวกเข้ากับ y สองก็คือสี่นะครับลบหนึ่งนะครับยกกำลังสอง ขอต่อไปด้านนี้นะครับ ก็จะออกมาที่สามบวกสามลบลบเป็นบวกนะครับก็จะกลายเป็น สี่กำลังสองนะครับแล้วก็บวกสามกำลังสองออกมาก็คือรูทยี่สิบห้าถอดรูทออกมาก็คือห้านะครับนี่คือการหาระยะห่าง ระหว่างจุด A กับจุด B ครับต่อไปเรามาดูที่การหาความชันนะครับสูตรความชันก็คือคล้ายๆกันครับเป็น delta y ส่วน delta x นะครับก็ลองแทนค่าเข้าไปดูครับ delta y นะครับก็จะเป็นการเอา y สองนะครับลบ y หนึ่งลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองนะครับลบด้วย x หนึ่งมันก็จะมีค่าเป็น สี่ลบด้วยหนึ่งนะครับส่วนด้วย สามนะครับลบกับลบหนึ่งนะครับประมาณนี้ ข้างบนก็จะเหลืออยู่ที่สามข้างล่างนะครับลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวกก็จะเป็นความชันเป็นสามส่วนสี่นะครับนี่เป็นพื้นฐานนะครับในการรู้จักจุดสองจุดนี้เราต้องหาให้ได้แบบนี้นะครับน้องๆครับหาให้ได้แบบนี้ จากนั้นมาดูที่การหา สมการเส้นตรงนะครับสมการเส้นตรงที่จริง ใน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 การหาสมการเส้นตรงนะครับเราเราจะมี พื้นฐานในการหาอยู่อยู่สองแนวทางนะครับหนึ่งก็คือถ้าเรารู้สองจุดเราก็สามารถทำได้นะครับรู้หรือหนึ่งจุดนะครับกับอีกหนึ่งความชันนะครับเรา เราก็สามารถสร้างเป็นสมการเส้นตรงได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันนะครับในกรณีที่เรารู้สองจุดนะครับเมื่อกี้ที่เรารู้จุดนะครับใช้สูตรนี้เลยครับ y นะครับลบ y สองนะครับส่วนด้วย x ลบด้วย x สองนะครับมีค่าเท่ากับ y สองนะครับลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองครับลบ x หนึ่งนะจะเห็นว่าตรงนี้มันก็เป็นเหมือนความชันนะครับเป็นเหมือนความชันเป็นเหมือนการหาความชันเหมือนเดิมคือต้องหาความชันออกมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับถ้าเราหาความชันได้เราก็ลองคูณ ไขว้ดูมันก็จะกลายเป็น y ลบ y สองนะครับแล้วก็มีค่าเท่ากับ m นะครับ m นี่คือความชันที่เราตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ก็คือที่มาของ m นะครับ แล้วก็พอเราโยกตัวนี้ครับข้ามเข้าไปคูณก็จะกลายเป็น x ลบด้วย x อ่ะสองนะครับนี่คือสมการในการหาความชันซึ่ง ถ้าเรานำความรู้ตรงนี้นะครับอ่ะย้ายมาทางซ้ายสมการลักษณะนี้เราก็สร้างได้เหมือนกันก็คือ y ลบ y หนึ่งนะครับส่วนโทษทีครับเท่ากับ ผมลบออกก่อน เท่ากับ m นะครับแล้วก็ x ลบด้วย x หนึ่งนะครับซึ่งสมการสองตัวนะครับมีความใกล้เคียงกันนะครับมีความใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูจากโจทย์ที่เราได้นะครับการสร้างสมการมันก็จะกลายเป็น เมื่อกี้ y นะครับ y สองที่เราหาเมื่อกี้น่าจะเป็นเลขเลขอะไรผมจำไม่ได้ผมดูแป๊บนึงครับเป็นเลขสี่ครับ เป็นเลขสี่ จะมีค่าเท่ากับ m ความชันนะครับที่เราหากันมาเมื่อกี้ก็คือ เท่ากับสามส่วนสี่นะครับเราก็สร้างไป สามส่วนสี่นะครับส่วน x นะครับแล้วก็ลบด้วย x สองนะครับ x สองในที่นี้ก็คือเลขสามนะครับ ก็คือเลขสามนะเรียบร้อยนะครับนี่คือสมการเส้นตรงลักษณะนี้เราก็ปรับจัดรูปให้สวยงามนะครับให้ให้ให้เป็นรูปที่เราคุ้นเคยผมก็เลือกที่จะเอาสี่คูณเข้าไปในสมการตลอดนะครับก็จะกลายเป็น สี่วาย นะครับลบสิบหกนะครับตรงนี้คูณตัดกันก็จะเหลือสามแล้วก็ x ลบด้วยสามก็กระจายสามเข้าไปข้างในกลายเป็น สามเอ็กซ์ ลบด้วยเก้านะครับแล้วก็ สี่วาย ลบสิบหกนะครับ พอได้ตรงนี้นะครับกระบวนการจัดรูป จัดจัดรูปสมการเส้นตรงหลักๆเลยมันก็จะมีสองแบบนะครับแบบแรกคือจัดด้านนี้ครับให้เป็น ax บวกเข้ากับ by บวก c นะครับเท่ากับศูนย์นะครับอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะจัดเป็น y เท่ากับ mx บวกเข้ากับ c นะครับขึ้นอยู่ว่าจะจัดแบบไหนกันนะครับเราก็ต้องจัดทั้งสองแบบมาลองดูจัดทางซ้ายมือก่อนนะครับก็โยกไปนะครับโยกไปเป็นโยกมาด้านซ้ายนะครับมันก็จะกลายเป็น สามเอ็กซ์ นะครับ บวกเข้ากับ สี่วาย แล้วก็โยกเก้านะครับโยกเก้ามาหามาเจอเข้ากับสิบหกมาเป็นบวกก็น่าจะเหลืออยู่อยู่ลบเจ็ดเนาะน่าจะประมาณลบเจ็ดตรงนี้นะครับนี่สมการเราอาจจะคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปในสมการนะครับเพื่อให้ด้านหน้าตัวเลขด้านหน้า x เป็นเครื่องหมายบวกนะครับก็จะกลายเป็น สามเอ็กซ์ คูณตัวนี้ก็จะกลายเป็น สี่วาย แล้วก็บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์นะครับนี่คือสมการรูปแบบที่หนึ่งที่เราจัดกันนะครับอีกรูปหนึ่งนะครับดูรูปทางซ้ายทางขวามือนะครับก็ให้ y อยู่คนเดียวนะครับจากจากสมการจากจากโจทย์ที่มันเป็นอย่างเงี้ย ลบสิบหกนะครับแล้วก็ สามเอ็กซ์ ลบเก้าเราก็ย้ายข้างนะครับ สามเอ็กซ์ ลบเก้าย้ายสิบหกเข้ามาบวกนะครับแล้วก็ สี่วาย นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือเคลียร์กันซะเอาเก้ากับสิบสามเคลียร์กันก็น่าจะเหลืออยู่บวกเจ็ดเนาะ แล้วก็ สี่วาย ครับจากนั้นเราก็ย้ายสี่นะครับไปหาร ด้านซ้ายมือก็จะกลายเป็นสามหาร สี่เอ็กซ์ นะครับบวกเข้ากับเจ็ดส่วนด้วยสี่นะครับเรียบร้อยนะครับสมการได้ทั้งสองแบบนะครับซึ่งทั้งสองแบบการจัดรูปทั้งสองแบบนี้เนี่ยก็มีมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ รูปทางซ้ายมือรูปนี้นะครับก็จะสามารถเอาไปใช้ต่อในเรื่องของการหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดส่วนไอ้ส่วนทางขวามือนี้เราก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการไปวาดรูปลงไปในกราฟนะครับซึ่ง มันก็มีประโยชน์อยู่คนละแบบต้องจัดกลับไปกลับมาได้อย่างเช่นนะครับเช่นการวาดรูปทางทางนี้ฮะทางทาง ทางซ้ายมือนี้ถ้าเราไปวาดกราฟมันมันจะวาดไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราดูทางสมการทางขวามือนะครับถ้าเราเทียบมาใส่สมการ y เท่ากับ mx นะครับบวกสี่เราก็จะรู้ว่านี่คือความชันนะครับนี่คือจุดตัดนะเขาเรียกว่าจุดตัดนะครับแกน y นะครับจุดตัดแกน y เราก็จะนำข้อมูลพวกนี้ครับไปสร้างเป็นสมการขึ้นมาถ้าสร้างเป็นกราฟขึ้นมาได้นะครับดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ดูดูดูกราฟตรงนี้ผมจะมาเขียนเป็นกราฟให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็จะรู้ความชันสามชันสี่นี่ความชันต้องต้องเอียงขวาแน่นอนเป็นความชันด้านบวกนะครับการที่ความชันเป็นบวกก็จะไปลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ แล้วก็ผ่านจุดเจ็ด สี่ เจ็ดหารด้วยสี่ของแกน ของแกน y ตรงไหนละเจ็ดหารสี่ก็เกือบจะสองเนาะถ้าเราตั้งว่าอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองก็ส่วนแถวๆนี้ครับส่วนแถวๆนี้แล้วก็ความชันลักษณะของกราฟคร่าวๆก็น่าจะเป็นกราฟประมาณ แบบนี้นะครับแล้วก็จะผ่านจุดตรงนี้ครับที่เรียกว่าจุดตัดแกน y ก็คือศูนย์กับเจ็ดส่วนด้วยสี่นะครับสมการก็จะเป็น แบบนี้นะครับนี่คือคร่าวๆนะครับภาพรวม สิ่งเราจำเป็นจะต้องรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พื้นฐานเรขาคณิตวิเคราะห์เมื่อเราเจอจุดสองจุดอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องหาระยะห่างให้เป็นหาความชันของจุดสองจุดให้เป็นแล้วก็นำข้อมูลนะครับมาสร้างเป็นสมการเส้นตรงออกมาให้ได้นะครับซึ่งสมการเส้นตรงก็จะมีอยู่สองแนวทางในการทำก็คือรู้สองจุดนะครับแล้วก็อาจจะรู้หนึ่งจุดหนึ่งความชันก็ได้นะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จัดรูปนะครับแล้วแต่จัดเป็นรูปทางซ้ายก็ได้นะครับหรือจัดเป็นรูปทางขวาก็ได้แล้วแต่การนำไปใช้งานนะครับ